สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับการเขียนพยัญชนะไทยนะคะ การเขียนพยัญชนะไทยในวันนี้เสนอตัว ขอขวดค่ะ ขอขวดนะคะเด็กๆม้วนหัวกลม แล้วก็โค้งขึ้นไปนะคะ หยักหนึ่งหยักสองโค้ง แล้วก็ตรงลงมาค่ะ ตรงไปด้านหลังแล้วก็ตรงขึ้นนะคะ ไปดูกันอีกหนึ่งรอบค่ะเด็กๆม้วนหัวกลม แล้วก็โค้งขึ้นไปนะคะ หยักหนึ่งหยักสองโค้ง ตรงลงมา ตรงไปด้านหลังแล้วก็ตรงขึ้นค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ จะเหมือนขอไข่แต่ว่าจะมีหัวแตกหรือว่าขอไข่หัวแตกนั่นเองค่ะ ขอขวด ม้วนหัวกลม หยักขึ้นไปหยักหนึ่งหยักสองโค้ง ตรงลงมาตรงไปด้านหลังแล้วก็ตรงขึ้นนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ วิธีการเขียนขอขวด เด็กๆอย่าลืมไปฝึกเขียนแล้วก็ฝึกท่องกันด้วยนะคะ